อัญชันในกล่องโฟมนะคะ ตัวนี้อายุได้ สี่สิบห้า วันแล้วค่ะ ดอกเยอะมาก มันก็จะมีทั้งดอกเหี่ยวแล้วก็ไม่เหี่ยวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บมาสามวันแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังก็ยังใช้ได้อยู่เนาะ เราเอาไปตากให้เขาแห้ง วิธีปลูกก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีปลูกกันค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมปลูกนะคะ ก็จะมีกล่องโฟมนะคะ กล่องโฟมหนึ่งใบ อันนี้จะเป็นกล่อง สามสิบกิโลนะคะ แล้วก็จะมีถุงคลุมกล่องค่ะ ก็จะมีขุยมะพร้าวแบบละเอียดนะ ละเอียดมาก กระถางนะคะจะใช้เป็นหกนิ้วหรือว่าสี่นิ้วก็ได้ แต่ว่าเราจะใช้เป็นตัวหกนิ้วนะคะ แล้วก็จะมีต้นพันธุ์นะคะ ที่เราได้มาจากจากร้านค้าเนาะ ร้านการเกษตร ร้านขายต้นไม้อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะมีปุ๋ย เอ บี ค่ะ แค่นี้เลยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ปลูก อันนี้เราก็จะล้างขุยมะพร้าวก่อนเนาะ เราก็จะล้างให้เขาชุ่มๆเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นขุยมะพร้าวจากเราจะล้างหรือไม่ล้างก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้เนื้อแน่นๆแบบนี้เลย แล้วก็ใส่รองก่อนนะคะ แล้วก็ดินที่ติดมากับถุงนะคะ เราจะล้างออกหรือใส่ไปแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาออกนิดนึงก็ได้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ เราก็ใส่ไปเลย แล้วก็เอาขุยมะพร้าวกบๆค่ะ กบด้านข้าง แล้วก็จะได้ต้นพันธุ์แล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะไปเตรียมในส่วนของกล่องโฟมนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะคลุมถุงคลุมกล่องไปก่อน เพื่อป้องกันการรั่วซึม ทำความสะอาดง่าย แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของกล่องโฟมเราได้นานนะคะ อันนี้ถุงก็จะพอดีกับกล่องเลยนะคะ แต่ว่าพอพอเวลาเราใส่น้ำเนาะ แล้วก็แก้ไขด้วยการติดเทปไปเลยนะคะ
เพื่อประคองเขาไว้
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ย เอ บี ไปเลย ตอนนี้กล่อง สามสิบ โล เราจะใส่ปุ๋ยอยู่ที่ สาม ถ้วยตวงนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยปุ๋ย B ค่ะ สามถ้วยตวงเหมือนกันจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปเลย เราก็จะฉีดฉีดให้ให้ปุ๋ยมันเข้ากันเนาะ อันนี้เราจะใช้เป็นน้ำบาดาลนะคะ แต่ว่าใครใช้เป็นน้ำประปาก็พักน้ำไว้ก่อนสักหนึ่ง หนึ่งวัน แต่ถ้ามันมีกลิ่นคลอรีนแรงนะคะ พี่ๆก็พักน้ำไว้สัก สองถึงสาม วันค่ะ ฉีดปุ๋ยให้มันเข้ากันเลยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดฝากล่องโฟมได้เลย จากนั้นเราก็นำต้นพันธุ์ที่เรา เอ่อเตรียมไว้นะคะ มาหย่อนลงกล่องโฟมได้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลูกอัญชันในกล่องโฟม การดูแลก็ไม่ยากนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนดอกเขาก็จะเริ่มออกค่ะ แล้วก็ สี่สิบถึงห้าสิบ วันนะคะ น้ำเขาจะเริ่มลด เดือนแรกเราก็จะเติมน้ำก่อนนะคะ เดือนถัดไปค่ะ เติมน้ำเติมปุ๋ย แล้วเราก็จะเติมน้ำสลับกันแบบนี้ แล้วเราก็จะมีดอกอัญชันแบบนี้ค่ะ เก็บได้เรื่อยๆเลย ปลูกประดับบ้านสวยๆนะคะ